กลับมาที่บ้านเราครับวันนี้ไปต่อกันตอนที่ 3 เรื่องของการโกงเงินคนพิการครับเราดูกันไปแล้วว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนคนที่ออกมาแฉเนี่ยโดนคดีอะไรกันไปบ้างแต่คนที่ทุจริตคนที่โกงเงินคนพิการเขาทำกันยังไงครับช่วงนี้ไปติดตามกันจากสกู๊ปรายงานพิเศษของเราครับ
อ้าวคนพิการคนนี้ตายไปแล้ว หรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ เอ้าแล้วมาบอกว่าใช้สิทธิ์อยู่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
การลงพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ของปปท.เป็นการตรวจสอบกรณีการให้ความช่วยเหลือคนพิการทางสติปัญญาจำนวน 35 คนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่บริษัทเอกชนโอนเงินกว่า 3 ล้านบาทให้กับสมาคมตัวแทนกลุ่มคนพิการแห่งหนึ่งเพื่อจัดสรรช่วยเหลือตามมาตรา 35 ของพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 ประเด็นนี้ประธานเครือข่ายพิทักษ์สิทธิคนพิการยื่นเรื่องให้ปปท.ตรวจสอบเนื่องจากพบความผิดปกติหลายจุดเช่นการก่อสร้างอาคารโรงงานผลิตน้ำเสาวรสบนพื้นที่ส่วนบุคคลของผู้บริหารสมาคมตัวแทนกลุ่มคนพิการในจังหวัดโดยไม่คำนึงถึงความสะดวกของคนพิการหรือผู้ปกครองคนพิการว่าสามารถทำได้หรือไม่
ก็ทางปปท.ฉลาดมากเลย เขาไปพบว่า ผมยังไม่สังเกตเลยนะว่าไอ้สิทธิ์แต่ละบริษัทไปรวมที่เชียงใหม่ถึง200คน เขาก็มองว่าตรงนี้มันเยอะจนที่น่าจะตรวจเจอสิ่งผิดปกติได้ เพราะฉะนั้นในรอบที่2เนี่ยหลังจากเขาไปดูเรื่องโรงงานผลิตน้ำผลไม้แล้วเนี่ยรอบที่2นี้ที่เขาไปดูคือเขาไปดู สิทธิ์คนพิการอยู่40ครอบครัว น่าจะไปสัมภาษณ์แล้วเจอสิ่งผิดปกติ มันต้องเจอมากน้อยต้องเจออยู่แล้ว นะครับแย่ที่สุดเลยที่ต้องเจอคือ อ้าวคนพิการคนนี้ตายไปแล้วหรือไม่ก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ้าวแล้วมาบอกว่าใช้สิทธิ์อยู่ได้ยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าไอ้พวกผู้นำคนพิการมันชอบปลอมลายเซ็นอยู่แล้วมันก็เก็บบัตรประชาชนเอาไว้เก็บไว้เป็นแบบว่ากี่ปีมันก็เก็บเอาไว้อะ มันมีแฟ้มเก็บเลยนะพวกนี้พอถึงเวลามันก็ซีล็อกเซ็นแทน
จากการตรวจสอบปปท.พบพิรุธคือโครงการนี้เอื้อประโยชน์ให้แก่นายหน้าหรือผู้ดำเนินการแทนคนพิการ และผู้ดำเนินการแทนคนพิการแจ้งผลการพิจารณาช่วยเหลือกับบริษัทเอกชนโดยไม่รอการรายงานผลตรวจสอบสิทธิ์ของคนพิการจากสำนักงานจัดหางานจังหวัด ซึ่งคนพิการเหล่านี้ไม่มีพื้นที่และความสามารถในการปลูกน้ำเสาวรสได้นั่นเท่ากับว่าคนพิการเสียสิทธิ์ที่จะได้รับเงินกว่า 100,000 บาทต่อปี เมื่อเจาะลึกลงไปยังพบความเชื่อมโยงกับกรณีคนพิการที่ได้รับการจ้างงานจากบริษัทรักษาความปลอดภัยในเชียงใหม่ที่ดำเนินการผ่านสมาคมเดียวกันนี้ยังถูกเลิกจ้างทั้งหมดเนื่องจากผู้นำคนพิการเคยมีพฤติกรรมยึดบัตร ATM และสมุดบัญชีของคนพิการเอาไว้ จึงทำให้คนพิการเหล่านั้นไม่มีงานทำและไม่ได้รับเงินเดือนเพียงเพราะประวัติที่ด่างพร้อยของผู้นำคนพิการคนนี้
สมาคมที่ว่าเนี่ยครับก็มีการหักเงิน ตัวแทนของสมาคมก็มีการ ให้เก็บบัตร ATM ไว้ทำนองนี้นะครับหรือว่าจ่ายเงินให้ ผู้พิการไม่ครบอย่างบางรายที่เราตรวจสอบพบก็อย่างเช่นได้รับเงินเดือนละประมาณ 2,000 ถึง 7,000 บาทนะครับซึ่งจริงแล้วต้องได้เฉลี่ยประมาณเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะถ้าเฉลี่ยเป็นเดือน
นี่เป็น2ใน3จำนวนคดีที่ปปท.รับไม้ต่อจากปปช.ในการตรวจสอบขบวนการโกงเงินคนพิการซึ่งส่วนใหญ่พบพฤติกรรมของผู้นำคนพิการใช้ชื่อคนพิการไปใช้ในการจ้างงานตามมาตรา 33 ในสถานประกอบการโดยไม่เคยทำงานและไม่เคยได้รับเงิน คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการที่มีรายชื่อจ้างงานตามมาตรา 35 ถูกชมรมคนพิการยึดสมุดบัญชีและ ATM ถูกหักเงินค่าจ้างถูกนำชื่อไปใช้โดยไม่สามารถทำงานได้จริงและทำงานไม่ครบตามสัญญา และสิ่งที่สำคัญคือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่มีการตรวจติดตามการดำเนินงานทั้งตามมาตรา 33 และมาตรา 35 นี่จึงเป็นช่องโหว่ที่ทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ให้กับผู้นำคนพิการในการกระทำความผิด ชนทิชารอดกันภัยทีมเจาะข่าวเนชั่นทีวี รายงาน